Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV ขนาดใหญ่ที่ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมของครอบครัวไทยมาอย่างยาวนาน และในโฉมใหม่นี้ก็มีการปรับปรุงหอลายจุดที่น่าสนใจมาก ตั้งแต่ดีไซน์เทคโนโลยีไปจนถึงสมรรถนะการขับขี่ที่ทำให้ Fortuner ยังยืนหนึ่งทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ไม่ว่าจะเป็นสายครอบครัวหรือสายลุยก็ตอบโจทย์ได้ครบ ภาพลักษณ์ของ Fortuner สองพันยี่สิบหก ดูแข็งแกร่งและทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดัน ไฟหน้าเลดทรงเฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความสว่างและความปลอดภัยมากขึ้น เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าและหลังถูกปรับให้ดูบึกบึนมากขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมบุคลิกความพรีเมียม ทำให้รถดูโดดเด่นไม่ว่าจะจอดอยู่ที่ไหนหรือกำลังวิ่งบนถนน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางและความใส่ใจในรายละเอียด เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี เหมาะกับการเดินทางไกลวัสดุภายในให้ความรู้สึกหรูขึ้น มีการใช้วัสดุผิวนุ่มในหอลายจุด หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย ระบบเครื่องเสียงให้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้น เหมาะทั้งการฟังเพลงและดูแผนที่นำทาง ห้องโดยสารตอนหลังมีพื้นที่เหลือเฟือสำหรับผู้โดยสารทุกแถว ทำให้การเดินทางพร้อมกันทั้งครอบครัวเป็นเรื่องสบายมากขึ้น ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก จัดเต็มตามมาตรฐานยุคใหม่มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถและกล้องรอบคันที่ช่วยให้การจอดรถในพื้นที่แคบง่ายขึ้น ฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล โดยเฉพาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องเดินทางบ่อยหรือพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัด ในเรื่องของสมรรถนะ Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังคงจุดเด่นด้านความอึดและความทนทาน เครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้ให้พละกำลังที่ดีขึ้น พร้อมแรงบิดที่ตอบสนองได้รวดเร็ว เหมาะทั้งการเร่งแซงบนทางหลวงและการขับขี่ในสภาพถนนที่หลากหลาย ระบบช่วงล่างถูกปรับให้บาลานซ์ระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคง ทำให้การขับขี่ในเมืองไม่กระด้างจนเกินไป และยังมั่นใจได้เมื่อขับบนถนนขรุขระหรือเส้นทางออฟโรด ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่แตกต่างกัน ในแง่ของความคุ้มค่า Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ถูกวางตำแหน่งราคาให้สอดคล้องกับอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามา แม้จะเป็น SUV ระดับกลางถึงพรีเมียมแต่เมื่อเทียบกับความทนทานค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาและมูลค่าขายต่อที่ยังดีในตลาดมือสอง ก็ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าสำหรับการใช้งานระยะยาว เหมาะทั้งสำหรับคนที่มองหารถคันเดียวจบ ใช้ได้ทุกวันและพร้อมลุยทุกการเดินทาง โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาจุดแข็งที่แฟนๆ คุ้นเคยพร้อมเสริมความทันสมัยและเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาอย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ดูแข็งแกร่ง ห้องโดยสารที่สะดวกสบายระบบความปลอดภัยที่ครบครันและสมรรถนะที่ไว้ใจได้หากคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ที่ใช้งานได้หลากหลายเหมาะกับครอบครัวและพร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ Fortuner สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัว